สอง
สวัสดีค่ะ แต๋งนะคะ แต๋งอาฟเตอร์ยำค่ะ
แม่เดี๋ยวนี้เป็นดาราท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งแล้วหนึ่งอ่า
เอ อ ไปอะไรยังไงคะแม่มาถึงแบบมา
ไปอะไรไงมีโอกาสได้เจอพี่โอ แล้วก็พูดคุยกันถูกคอ แล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจ ก็คือพูดคุยกันในเรื่องของเฟื่องนครรวมถึงตัวบท แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าบทเรื่องนี้ถ้ามารับมันมีความ challenge มีความท้าทาย ก็เลย รับดู แล้วก็มีความรู้สึกว่าถูกคอกับจริตของ Star Hunter
อ่า
ก็เลยรับเล่น
อ่ะเรื่อง character เป็นยังไงคะคุณแม่
character เป็นแม่อ้อยแม่อ้อยจะเป็นประหนึ่งว่า เอาจริงๆเราเป็นคนสวย
อ่ะ
เรา <laughs> ชอบกันค่ะประหนึ่งว่าเราเป็นคนสวย เราเป็นเจ้าของประมาณค่ายเกี่ยวกับวงการบันเทิงเนาะเราก็เป็นเป็นหนึ่งว่ามี เป็นผู้จัดการของเจดันผู้จัดการของดาราเป็นเจ้าของค่าย
อ่า
เกี่ยวกับวงการบันเทิงล้วนๆเลยแล้วก็ว่าเอ้ยจริตเราได้หรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วได้ไหม
เราเป็นคนเรียบร้อย สรุปว่าได้
ก็เหมือนเป็นเล่นเป็นตัวเองด้วย
อ่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเล่นเป็นตัวเองด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ตามบทด้วย แต่ว่าทุกอย่างก็มีความรู้สึกว่า inner เรามันได้อยู่แล้ว
อ่า
เออคนมันสวยอยู่แล้ว
แม่มารับอย่างนี้แล้วแล้วงานธุรกิจต่างๆของแม่ยัง
ต้องต้องบอกว่าธุรกิจต่างๆ หลาย ๆ ตัวที่ทำเนี่ยยังคงบริหารจัดการยังคง stable running เหมือนเดิม เพราะว่าเราวาง key man ไว้สมมติร้านร้านยำเราก็จะวาง key man ไว้แต่ละสาขา สมมติว่างานในวงการ เราก็จะมีว่าเราก็แบ่งเวลาว่าอันเนี้ยรับวันนี้เดือนนี้รับอะไรแค่ไหน งาน speaker เอ่ยงานต่าง ๆ เอ่ยเราก็จะแบ่งเวลากันอย่างชัดเจนและถูกต้องแม่เป็นคนที่ถนัดเรื่องการ manage เวลาของตัวเอง
ก็คือไม่กระทบใดๆเลย
อ่ากระทบเรื่องการตื่น <laughs> ถ้าต้องตื่นเช้าเนี่ยกระทบ
อืม
แค่นั้นเอง
เดี๋ยวจะแม่จะเป็นการเป็นกรรมการ MUT อีกอะไรอีก
อ่าใช่เดี๋ยว จบจากงานนี้เดี๋ยววิ่งละ
อ๋
ไปรอบ keyword รอบ keyword เนี่ยฮะเดี๋ยววิ่งละ
อ อ๋ อ
แล้วก็กรรมการ MUT ก็จะมีรอบรอบ first grade ไปละ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรอบนี้แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่ง
อย่าง
เข้าตาเราบ้างคะ
หรือหลายคนเลยเขาตาหลายคน ตัวเต็งไม่เท่าไหร่แต่ว่านางซุกนางซ่อนเนี่ยน่าน่ากลัว อันนี้น่ากลัว
เข้าวงการนางงามยังไงแม่
เข้าวงการยังไง เริ่มต้นจากไปเป็นกรรมการที่อุดร แล้วทีเนี้ยไปเข้าเข้าตา เข้าตาแล้วก็ดูจริตแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยยี่สิบย้อนอดีตไปยี่สิบปีที่แล้ว ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเคยทำนางงามมาแล้ว เวทีผู้ชายเวทีผู้หญิงก็ตั้งแต่ชยสอนสาครจันทร์สองพันสิบเอ็ดสอนนางตั้งแต่อายุสิบห้าอะไรอย่างนี้
อ๋อแสดงว่าแม่ก็แบบว่าเหมือนบุกเบิกมาก่อนหน้านี้แล้ว
สมัยนั้นแล้วก็เรียนอยากรู้จริตเวเนเป็นยังไงจริตฟิลิปปินส์จริตเวียดนามเนี่ยเรียนหมดเลย อยากรู้เรื่องไหนเรียนเรื่องนั้นแล้วก็หาคนที่ว่าเป็น technician ทางนั้นนั้นๆมาสอนเราเลย
แล้วแล้วปีนี้คิดว่าคนไหนที่คิดว่าจะได้มงคะแม่
อุ้ย
แบบเวไหนที่แบบ
อุ้ย
ตาต้อง
อุ้ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่หน้างาน เพราะว่าการฟาดฟันการเชือดเฉือนวินาทีต่อวินาที ตัวเต็งอาจจะอาจจะตุ๊บตัวตัวม้ามืดอาจจะขึ้น หรือตัวเต็งอาจจะนอนมงมาเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ว่ามงจะเลือกใครในวันนั้น
แต่แต่ละแต่ละนี่คือดราม่ามาแทบทุกวัน เออ
ดราม่ามาทุกวันค่ะ มาตั้งแต่วันเปิดเก็บเปิดประตูสู่จักรวาล อยากจะบอกว่ามองนางงามให้เป็นความบันเทิง entertain เป็น entertainment อันนี้สำคัญ แต่ว่าการแข่งขันก็สำคัญ แต่ทีเนี้ยต้องดูให้เชิงลึกว่ามองยังไงให้สนุกดูยังไงสนุก นั่นแหละต่างหากคือ key ที่ทาง direction ที่เขาวางเอาไว้ ประมาณนี้
ก็มีดราม่าที่แบบว่ากรรมการกลายเป็นว่าไปบูลลี่ตัวนางงามเอง
ก็ก็เอ่ออันนั้นแล้วแต่ตัวบุคคล แต่จริงๆแล้วเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสม จริงๆ คือ character ของคนคนนั้นอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่า แต่เชื่อว่าเอ่อทางกองเขาเขาเลือกมาแล้วว่าเขาต้องการอะไร แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว result ผลลัพธ์เป็นยังไงในในตัวนั้น แต่ว่ากรรมการก็รับชะตากรรมไปค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวแม่คือเจอหรือยังแบบเจอแบบจริงจังกับตัวเองดราม่า
ยัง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 ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่เจอ
แต่ก็พร้อม
ไม่พร้อม <laughs> ไม่พร้อม
อย่างนี้จะตั้งรับยังไงคะแม่เพราะว่าเราเราเป็นกรรมการจะต้องมีการแบบ
อ่า อ่า
พูดคุยแบบว่าให้คำแนะนำหรือว่าต้องจริงๆอะไรแบบนี้แม่
จริงๆเราเตรียมใจไปก่อนอันดับหนึ่งสองศึกษาข้อมูลอันดับสองไม่ทำ research นางงามนะ
อ่า
คนนี้เป็นยังไงประกวดเวทีไหนบ้าง หลังบ้านเป็นใคร เราทำ research แล้วพอทีเนี้ยทุกอย่างการพูดคุยการการคอมเมนต์ต่างๆน่ะมันต้องปิดท้ายด้วยคำแนะนำซึ่งพอเรามีคำแนะนำให้เขาหรือว่ามีว่าว่าเขาต้องทำอะไรปัจเจกอะไรแนะนำเนี่ยเขาจะรู้สึก happy happy มากกว่าอะไรเงี้ย
แสดงว่าการเป็นกรรมการ MUT ไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลย
ยากมาก
ค่ะ
ยากมาก เพราะว่าเสี้ยววินาทีต่อเสี้ยววินาที อันนี้คือสิ่งสำคัญสติสติมาปัญญาเกิดอันนี้สิ่งสำคัญเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโทษนะต้องปักปักแจ๋วปักจัดด้วยไหม
แล้วแต่ character อย่างวันนี้ไม่สามารถตัดแต่ปัดจัดได้ วันนี้ต้องชัด ต้องคอมเมนต์ในสิ่งที่ควรจะเป็น แล้วก็ต้องต้องให้นางงามโชว์กึ๋น เรื่องรอบวันนี้เป็นรอบ keyword อา
อ๋อ่
ก็ต้องโชว์กึ๋น
ต้องใช้ความคิด
ใช่แล้วกรรมการยังไม่ได้นอนเลยอย่างเงี้ยกรรมการก็จะนั่งอองอยู่แป๊บหนึ่ง
ก็คือแม่ใช่ไหมที่ไม่ได้นอน
วันนี้ไม่ได้นอนน้อย
อ๋อแต่ก็นอนนะ
ก็ปรับตัว แต่นอนน้อยแต่นอนนัด อะไรอย่างนี้
น้องดาราเนาะเราดูแลตัวเองยังไงแม่ พอแม่ตอนนี้คือกลายเป็นดาราแล้ว
อ๋อเป็นดาราท่าน
อันนี้
ดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราวิ่งงานเอ่ยอะไรเอ่ย
หนึ่ง อาจจะธุรกิจด้วยอะไรด้วย
เอาจริงนะมันถูกแยกเป็นอย่างนี้สมมติว่าธุรกิจสาขาสี่สาขา แล้วก็บริษัทโรงงานอะไรก็ว่าไป แล้วก็การ collab ตามตับกับแบรนด์ต่างๆ แล้วก็งานบันเทิงเลือกรับ เมื่อมีเวลาว่าง อันไหนถ้าสะดวกไม่มีเวลาว่างอะไรยังไงก็ก็ต้องขออนุญาตว่าเป็นรอบหน้านะคะ อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างของบ้านเนี้ย StarHunter เนี่ยพี่โอเป็นคนน่ารัก เราก็เลยเทคิวให้บ้านนี้ จริง ๆ ไม่ใช่ผู้ชายเยอะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
ดีแล้วแม่กินเยอะ
ผู้ชายเยอะแล้วเด็กหล่อๆเด็กบ้านนี้หล่อๆทั้งนั้นเธอแล้วฉันจะไม่เทคิวบ้านทุกอย่างมาลงลงบ้านนี้เหรอ
อ่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตบอกว่าไม่ไม่ไม่นี่แล้ว
เขาบอกว่าห้ามกินเด็กในบ้านคำเตือนถ้ากินผู้หญิงจะโดนออกเราเป็นผู้หญิงเราบอกเรายอมโดนออกเพื่อจะกินเด็กในบ้านเขา
อ่า พี่โอ๊ตอนุมัติแล้วนะ
พี่อนุมัติไหมคะ เอาเลยค่ะ อนุมัติให้ออกเลยค่ะคำเตือนคำเตือนหนักมากแม่ห้ามกินเด็กในบ้านเลยวะเอ๊ะยังไง
กดข้อนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยนะกฎเหล็กเลยนะผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงโดนออก เรา คือเราเราพยายามเราพยายามวางตัวนิ่งแต่พระเอกแต่ละคนแต่ละเรื่องเนี่ยมาเล่นด้วยพยายามจีบเราแย่งกันอะดราม่าหลังเวทีคือต่อยแย่งกันนะ เออไม่มีใครห้ามเลยใช่ไหมห้ามว่าหยุดพูดอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเฮ้ยจริงๆทุกเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นละครนะน่าสนใจทุกเรื่องดูบทดูอะไรต่างๆน่าสนใจมากเลยก็เลยฝากเนื้อฝากตัวกับช่องนี้เนาะเป็นเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่รับเล่นจริงๆเรารุ่นยายแล้วล่ะ เรารุ่นใหญ่มันควรจะเป็นซีรีส์ยายแต่ว่าก็มารับเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแล้วว่าบริบทบทมันเหมาะสมพล็อตเรื่องเหมาะสม timing มันได้เวลามันได้ก็เลยรับ
งั้นก็ถามเรื่องอัปเดตอาการพี่มดดำนิดนึง
โอ้
แม่มดดำเป็นไงบ้างตอนนี้
แม่มดตอนเนี้ยวันที่สองต้องไปป้อนยา ป้อนยานางไม่ยอมหลับ แชทกันอยู่ยังทำงานเลยแบบแม่กระเทยตายไม่ได้นะนางบอกกระเทยห้ามป่วยห้ามตายอะไรเราก็บอกว่าป่วยได้แต่ตายไม่ได้แต่ยังกินผู้ชายได้เหมือนเดิมนางก็ด่ากลับเลยปุ๊บแต่ทีนี้วันที่สองเนี่ยต้องบอกว่านางมีสภาวะความเครียดสะสมหนักมากแล้วทีเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าลูกน้องเขาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเขาต้องแกร่งเขาต้องเป็นอะไรไม่ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยร่างกายเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแล้วเขายังดื้ออยู่เราก็ต้องแบบเข้าบ้านนางแล้วว่ากินข้าวเสร็จนางก็อยากออกจากนอกบ้านไปกินข้าวนอกบ้านกันหรอวะอยู่หรือว่าอยากออกอยากออกอ่ะออกก็ออกไปกินข้าวเสร็จก็ป้อนยาแล้วทีนี้ปุ๊บก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลใช่ถอดน้ำเกลือปุ๊บวิ่งมาถ่ายรายการเข้าโรงพยาบาลเข้าเขาบอกสนุกเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตือนสติแต่ว่าแม่ไม่ฟังใครหรอกค่ะฉันแข็งแกร่งและฉันแข็งแรงแต่สุดท้ายเราก็มีหน้าที่เป็นกำลังใจให้แม่มดแต่นางก็ยังทำงานเนี่ยจริงๆอะสิบห้าเนี่ยมีงานนะทุกคนขอเลื่อน
เลื่อนเพื่อแม่
ใช่ไปเป็นอีกวีคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็ยังทำงานนางใจสู้ อ่าอาการโดยรวมจริงๆอะปลายประสาทแล้วทำให้หน้ายกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอาการมีโอกาสหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขอพักผ่อนขอให้นางนอน แต่นางไม่ยอมนอนประเด็นประเด็นไม่ยอมนอนเลยนอนก็นอนไม่ลึกเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาสภาวะความเครียดและกังวล
อันนี้ถือว่าเป็นหนักที่สุดสำหรับแม่มดดำไหมเพราะว่าแก
เขาที่ใช่ใช่ใช่หนักหนักแบบเห็นเลยอ่ะหนักแบบเห็นอาการเลยจริงๆอ่ะอาการป่วยต่างๆเนี่ยนางอ่ะบางครั้งนางมีแต่ว่านางไม่ได้มามาเห็นชัดนางก็นอนฉีดยาโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้คือด้วยความเห็นชัดเพราะว่าต้องทำงานแล้วนางก็บอกว่าลูกน้องนางเยอะแล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังอ่ะนางไม่อยากให้ทุกอย่างมันสะดุด นางก็เลยยอมที่จะแบบทำแต่ในขณะนางยอมทำทุกคนอยากให้นางหยุดหยุดแป๊บนึงเบรกตัวเองเขาโรงพยาบาลบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยไม่ยอม ไม่ยอมเลย
จริงๆเรามีกฎเหล็กให้แม่มดดำไหมแบบว่าขอสักสามวันแบบนอนเพื่อพักอะไร
ทำกับทำกับคุณมดดำไม่ได้ค่ะคุณจะคุณคชาภาไม่ยอมค่ะไม่ยอม เชื่อไหมวันวันที่ เป็นอาการหนักๆก่อนเข้าโรงพยาบาลอ่ะยังต้องถ่ายงานเลยนะวันนั้นถ่ายถ่ายเควีโปสเตอร์ถ่ายถ่ายเควีหนังแล้วก็วันนั้นเสร็จแล้วก็มีถ่ายงานต่อที่บ้านแล้วเราก็นั่งงงเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่แม่เออกูทำได้กูทำไหวอะไรอย่างเงี้ยทำได้ทำไหวแต่ว่ามันเรารู้มันไม่ไหว ร่างกายบางทีมันต้องยอมกระเทยไม่ใช่เหล็กบอกว่าแม่กระเทยไม่ใช่เหล็ก เจ็บได้ป่วยได้อะไรอย่างงี้
เขาจะมีคนแซวว่าคนรวยก็ป่วยได้
ป่วยได้แต่จริงๆแล้วนางโชคดีอย่างที่นางรักษาไว นางรักษาไวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มการฉีดยาการกินยาวันหนึ่งวันหนึ่งหลายตังค์นะแต่ว่านางก็รักษาตัวเองโดยโดยลูกๆที่เอ่อรอบรอบรอบเรียงรายเราดูแลนางอะไรอย่างเงี้ยใช้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ค่อยรักษากันต่อไปดูแลกันต่อ่ไป
ใช ใช่ยังไงก็ฝากเรื่องเฟื่องนครด้วยนะคะวันนี้แต่
กลับเข้ามาได้
แม่อ้อยแม่นะคะแล้วก็ลูกชายแต่ละคนลูกสาวแต่ละคนนะคะยังไงฝากเรื่องเฟื่องนครนะคะฝากติดตามนะคะฝากให้โอกาสนะน้องใหม่ในวงการนี้ด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจนะคะ
ดราม่ามาได้เลยเนาะ
อะไรนะ
ดราม่ามาได้เลย
อย่าเอาอย่าไม่ไม่รับดราม่าไม่ถนัดไม่ถนัด อะไรนะคะ ฝากอาฟเตอร์ยำอยากอินใช่ไหมล่ะฝากอาฟเตอร์ยำมีโอกาสเรียนเชิญนะสาขาไหนก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ